นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับผม วันนี้เสียก็จะมารีวิวนะครับมีดนะครับเรียกว่ามีดเหน็บเล็กนะครับผมก็ ความยาวก็ประมาณ9นิ้วครึ่งนะครับ9นิ้วครึ่งนะครับผม ก็สันประมาณสัก5มิลนะครับไล่ระดับ ลงไปนะครับ ด้ามก็6นิ้วนะครับผม ใช้งานเบ็ดเตล็ดครับไม่ว่าจะเป็นงานเขียงนะครับ งานเขียงก็ใช้ได้นะครับ ลาบสับซอยครับ ได้หมดนะครับ ฟันไม้ตัดไม้ได้หมดนะครับผม มาดูความคมกันก่อนนะครับผมขออนุญาตยืนนะครับ มาชม สปีดมีดก่อนนะครับผม อันตรายนะครับผมควรวางห่างจากมือเด็กนะครับ เนื่องจากมีดมีความคมสูงนะครับผมกระดาษยังตัดได้นะครับ ผมเล่มนี้นะครับขอเสนอราคาที่500บาทพร้อมส่งนะครับ500บาทพร้อมส่ง นะครับผมก็ สนใจนะครับผมก็ สามารถนะครับโทรติดต่อหรือว่า ID Line ที่ 0897560208 นะครับผม นี่ครับฝัก PVC นะครับเราทำให้เพื่อความปลอดภัย ลานะครับจะพกพาเดินทาง ก็พกได้ครับปลอดภัยใส่กระเป๋าใส่ย่ามได้นะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะของการเซฟความปลอดภัยนะครับคมไม่ทะลุหรือปลายไม่ทะลุมา ก็ ขอขอบคุณนะครับท่านนะครับ ที่ร่วมติดตามนะครับผมสำหรับอันนี้มีดเหน็บเล็กนะครับ ส่วนมากก็จะมาคู่กับมีดลาบเนาะนะครับก็ขอนะครับสิ้นสุดการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ขอสวัสดีครับ มั่นใจ